สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลิศลาลิมปาวนิชอยู่โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์อูทอง ชื่อน้องเคสอายุ8ขวบค่ะ
โอ้โหน้องเคส
น้องเคสผู้หญิงเล่นฟุตบอล
ยังไงอะลูกทำไมไปเล่นฟุตบอลได้ยังไงคะ
ก็เห็นป้าเล่นค่ะ ก็เลยไปขอป้าเล่นค่ะ ตั้งแต่3ขวบค่ะ
และตอนนี้เรียนฟุตบอลอยู่กับใครกับป๊าหรือว่าเป็นแบบว่า academy หรือว่าอะไรครับ
กับป๊าค่ะเรียนกับป๊า
ดุไหมคุณพ่อเราเป็นสายโหดไหม
ดุค่ะ ก็คนอื่นดอกแค่100เดียวเคสต้องดอก500ห้ามหล่นถ้าหล่นเคสก็ต้องนับหนึ่งใหม่ค่ะ
โอ้โห
คุณพ่อโหดนะ
โอ้โห
โหดไปอ่ะ
นี่เคยไปลงแข่งค้าแข่งบ้างยังเราเนี่ย
เคยไปค่ะแข่งที่เมืองทองค่ะ ติด1 ใน 4ค่ะ
อ๋อ
แล้วเล่นกับผู้หญิงด้วยกันหรือผู้ชายด้วยครับ
ผู้ชายค่ะ
ไปคัดกับผู้ชายด้วย
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่มาความฝันของหนูคืออะไรลูก
ลูกบอลค่ะให้คนยากไร้ค่ะ
ทำไมถึงอยากได้ลูกบอลให้กับคนยากไร้
ก็ป๊าไปสอนตามวัดอะค่ะแล้วทีนี้เคก็ตามไปสอนค่ะแล้วทีนี้เขาไม่มีอุปกรณ์ค่ะก็เลยอยากให้เขาบ้างค่ะ
โอ้หนูสอนได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ให้ทดสอบนิดนึงได้ไหมฮะว่าจะสอนเก่งขนาดไหนสอนพวกพี่โก้พี่หอยธรรมดาครูง้อครับเชิญครับ ให้เด็กสอนหน่อยให้เด็กสอนหน่อย
เอามา
รองเท้าลูกศิษย์ไม่ค่อยพร้อมเป็นไรไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
เก่งไม่เก่งนี่ต้องดูการจับบอล
โอ้โห ตายแล้ว
ผมให้
เดี๋ยวอีเย็น
ว่ายังไงล่ะ
น้องเคสจ๋าเดี๋ยวสอนครูเงาะเลี้ยงบอลแล้วก็เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เบสิกต้องยังไงครับพื้นฐานทำยังไง
ใช้ด้านเท้าด้านในแตะออกไปข้างซ้าย
ครับ
ใช้ แล้วก็อ้อมบอลค่ะแล้วก็ใช้ ด้านเท้าด้านนอกแตะออกไปข้างซ้ายค่ะ
ครูเงาะลองดูครับ
เดี๋ยวนะคะ เอาอย่างนี้โป้งเข้าไปแล้วก็หลบอย่างนี้แล้วก็เตะอย่างนี้
ค่ะ
ได้ครับ
ครูง้อน่าจะไปเล่นราวกระทบไม้ก่อนไหมครับผม
ชิดห่างห่าง
ชิด
ห่าง
ห่างชิด
อย่าดูถูกอย่าดูถูกมาครูเลี้ยงหลบไปนะหนูเข้ามานะ1 2 3ปุ๊บ หนูไปเอามาทีสิลูก
ครูง้อ กลับมา
ขอบคุณคุณครูค่ะขอบคุณคุณครู
เด็กคนนี้ฝึกบอลมา3 ปีครับดังนั้นภารกิจที่เราจะท้าทายเขาจะเป็นภารกิจที่ยากยากทั้งนั้น ไม่ได้สนว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ
ครับ
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
ถ้าสู้อุปกรณ์มาครับ
เอาแล้วอีกแล้วอ๋อ
ภารกิจของน้องเคสภารกิจนี้นะครับ ผมจะส่งบอลให้น้องเคส แปบอลไปให้
ครับ
เคสต้องไม่จับบอลครับชิปบอลจังหวะเดียวให้ลงถัง
โอ้โห
โจทย์นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความสามารถของคนทำนะครับไอ้คนส่งเนี่ย ไม่ค่อยไว้ใจตัวเองเลย ถังที่หนึ่งนะลูก นี่แค่ด่านแรกเท่านั้นครับ ด่านที่สอง ยากขึ้นกว่านี้ครับทีมงานครับอุปกรณ์ครับ ภารกิจที่แล้วว่ายากแล้วนะครับเป็นการชิปบอลจังหวะเดียวเข้าถังภารกิจนี้ยากขึ้นอีกครับ เดาะบอลข้ามกำแพง3ระดับครับ ใครเล่นบอลจะทราบว่าการยิ่งเดาะบอลสูงยิ่งควบคุม control ball ยากมาก มีใครอยากจะมาโชว์ก่อนไหมครับสามพี่หอยหรือพี่โกะ
อย่าให้เราอายเลยครับผม
ช่วงนี้ขาไม่ค่อยดีครับผม
อ๋อขาเจ็บถ้าขาไม่เจ็บเล่นได้
สบายก็สบายครับได้อยู่
งั้นให้น้องแสดงความสามารถแล้วกัน เคสพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
พร้อม ไปครับ กำแพงแรกได้ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
กำแพงสองสูงขึ้นมาอีกนะครับ2 เมตรนะครับ
เฮ้ย
โอ้ยสวยครับ กำแพงที่3ครับกำแพงที่3นี่ รวมๆ3 เมตรนะครับ ได้ครับได้ครับ โอ้โห นี่
เก่งว่ะ เฮ้ยเก่งว่ะ
โอ้โห ทางคณะกรรมการครับและนี่คือภารกิจสุดท้ายของน้องเคสครับเคสต้องเตะบอลเหมือนยิงลูกโทษแหละครับแต่เป้าเนี่ยคือ ผลส้มผลนี้ครับ เตะให้โดนผลส้ม โอ้แต่ว่าเคสลูกมันมีลมจากแอร์เป่าส้มจะแกว่งนิดๆนะครับ
ทำด้วยอะไรครับ ทำด้วยอะไรฮะ
อะไรครับ
ไม่ใจพี่ทำด้วยอะไรฮะ
พี่พูดเสมอทำด้วยความเชื่อมั่นในความสามารถของน้องครับ ผมว่าส้มมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะขอเปลี่ยนอันใหม่ดีครับส้มมันแกว่ง ผลส้มดูจะไม่เหมาะครับ
แล้วเป็นอะไรฮะ โอ้ย
ทำไมร้ายอ่ะ
เรา เปลี่ยนให้น้องเคสเห็นชัดขึ้นครับจากผลส้มเป็นผลเชอรี่ เคสลูกภารกิจของหนูคือเตะให้โดนลูกเชอรี่นะครับ โอกาส3ครั้งครั้งที่1ไปครับ อุ้ย อุ้ย โดนเอ็นนะครับนั่นหมายความว่า ทิศทางได้แล้วนะครับแต่ว่าสูงเกินไปครับ โอ้และยากขึ้นอีกครับตอนนี้เชอรี่สายนิดๆนะลูกโอกาสครั้งที่2นะครับ พร้อม ไปครับ
เด็ดเลยเดือดไปจ้า
ติดหัว
เด็ดหัวเลยเด็ดหัวเลย
ท่านกรรมการครับเด็กผู้หญิง8ขวบคนนี้น้องเคสครับเป็นยังไงครับ
หนูเท่มากเลยอะในผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมาของหนูนะแล้ว ชื่นชอบความใจสู้
ครับ
คือถ้าเด็กผู้หญิงบางคนเนี่ยนะถ้าโดนพ่อบังคับแบบนี้บางทีก็ไม่เอาละแต่ทั้งหมดที่ทำเนี่ยไม่ได้แปลว่าเพราะพ่อบังคับ เป็นเพราะใจรักใจมันเชื่อมั่นบวกการฝึกฝนที่มีทักษะที่ทำให้เราเห็นว่าวันนี้หนูคมมากฉะนั้นแมตช์นานาชาติมันเกิดขึ้นได้กับหนูแน่นอนครูเชื่อมั่นค่ะครูจะคอยเชียร์อยู่ริมจอนะคะขอบคุณมากลูก
ขอบคุณค่ะ
แล้วความฝันก็น่ารักมากเป็นความฝันเพื่อคนอื่นครับอยากได้ลูกฟุตบอลเพื่อจะได้ไปสอนเด็กๆที่ไม่มีโอกาสเล่นฟุตบอลไม่มีลูกฟุตบอลของตัวเองครับทั้ง3ท่านครับอยากได้ลูกบอลเพื่อคนอื่นครับ
ครับ
โหเราทั้งสามคนต่างเล็งเห็นแล้วว่า น้องเคสนั้น
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นภูเขา
ลูกฟุตบอลจากโครงการ King Power Thai Power คำถามนิดเดียวลูก แล้วหนูไม่ทำไมหนูตอนแรกถึงไม่ขอให้ตัวเองอะ
ก็เพราะว่าป๊าไปสอนเขาป๊าบอกว่าให้ซื้อให้เขาบ้างเพราะเขาไม่มีอุปกรณ์ค่ะ
แล้วจริงๆถ้าหนูขอได้หนูอยากได้อะไรลูก
อยากได้รองเท้าค่ะ
ทำไมหนูไม่ขอรองเท้าให้ตัวเอง
ก็เพราะว่าเคสไปสอนนะคะ แล้วทีนี้เขาไม่มีอุปกรณ์เลยสักอย่างเคสก็เลยอยากขอลูกบอลไปให้เขาบ้าง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหหัวใจทองคำจริงๆ เคสลูก มา Super Ten มันต้องมีของแถม
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อยากได้ไหม
อยากค่ะ
เด็กดีต้องได้รางวัลนะลูกนะแล้วหนูเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะได้รองเท้าไปฝึกฝนให้เก่งยิ่งขึ้นทั้งบอลนี้ทั้งรองเท้านี้จาก King Power ส่งเสริมให้หนูก้าวต่อไปลูกเก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่น้องเคสคว้าความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ น้องเคสและคุณพ่อก็เริ่มส่งต่อความฝัน มอบลูกฟุตบอลให้กับเพื่อนๆ ในโรงเรียนที่ขาดแคลนเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมครับ Super 10 ทุกวันเสาร์5โมงเย็นทางช่อง Workpoint.